ค่ะพบกับรายการไปตามกวาง Channel <laughs> นี่ อันนี้ก็เป็น อี พี ที่หกแล้วนะคะ แต่คือห่างหายจากการทำคลิปกับการไปคาเฟ่นี่นานมากประมาณแบบ หกเจ็ด เดือนได้นะคะ วันนี้เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวกวางก็จะพาไปคาเฟ่ พิกัดคือพิจิตรนี่เองนะคะ แต่คือไม่ไกลจากตัวเมืองนี่ อาหารนี่คือแบบหลักสิบ แต่คือ เอ่อรสชาติเขานี่คือแบบว่า ไม่อยากจะพูดเลยนะคะ ก็อยากจะ อันนี้อันนี้ไม่ได้ไม่ได้เป็นหุ้นส่วนอะไรกับเจ้าของร้านเลยนะคะ อันนี้มาโปรโมทให้เขา เฮ้ยร้านร้านเขาคือแบบบรรยากาศดีแล้วก็อาหารอร่อย แล้วก็ เอ่อบรรยากาศนี่คือแบบโอ้ยไปกับแฟนนี่สบาย อ่ะเดี๋ยวตามไปดูกันว่าเส้นทางในการไปแล้วก็ อ่า ในร้านเขาก็จะมีอะไรให้เรารับประทานบ้างเนาะแต่คือจะบอกว่าสายยำนี่คือต้องไปอ่ะเกริ่นไว้ก่อนนะคะ ก็ตามไปดูกันเลยค่ะ ตรงนี้เราก็เริ่มมาจากทางเส้นบึงสีไฟนะคะ ก็เดี๋ยวเราก็จะขับรถตามวงเวียนไปเลย พอมาถึงตรงจระเข้นะคะ เราก็เลี้ยวซ้ายเลยค่ะ เมื่อกี้ลืมถ่ายสามแยกมานะ ถ้าเจอสามแยกให้เลี้ยวขวามานะคะ จนตรงจนกว่าจะมาเจอป้ายของนี่เลยค่ะ วัดขนุน เจอป้ายเราก็เลี้ยวซ้ายนะคะ ตามเลียบคลองมาเลย แล้วเราก็จะไปเจอร้าน ถึงหน้าร้านแล้วเราจะเจอป้าย wila coffee นะคะ นี่เลยที่จอดรถกว้างมากเลยนะคะ ถ้าใครกลัวมาแล้วแบบฟึมไม่ว่างนะคะ ให้โทรจองก่อน เดี๋ยวเราตามไปดูบรรยากาศภายในร้านกันค่ะ บรรยากาศร่มรื่นมากนะคะ
ถึงร้านแล้วนะคะ
เราก็ไปดูเมนูอาหารกันเลยค่ะ น่าทานมาก อันนี้กวางก็จะสั่งเป็นเมนูผัดกะเพรานะคะ อันนี้ก็คือยำหอยนางรม อันนี้จะเป็นส้มตำปูปลาร้านะคะ ของโปรด สีสันหน้าตาแบบแล้วรสชาติคือแบบอร่อยสุดๆเลย อันนี้ก็จะเป็นนะคะยำกุ้งสดนะคะ ก็ถือว่าเป็นการรีวิวที่แบบ เร็วกระชับให้เข้าใจนะคะ ถ้าใครอยากตามมานะคะ ก็เดี๋ยวกวางจะแปะพิกัดแล้วก็ เบอร์โทรเจ้าของร้านไว้นะคะ ที่กวางชอบร้านนี้ก็คือแบบเดินทางง่ายแล้วก็ราคาไม่แพง ก็อย่าลืมแวะไปอุดหนุนนะคะ wila coffee ค่ะ จบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ไปตามกวาง Channel ด้วยนะคะ